คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กิน มีความหวังงดงาม บังคมกราบกราน ปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจักขอตาม
อันนี้เป๋นใยสังเคราะห์แล้วมันบ่ดำ แต่มันเป๋นเสื้อบ่งาม เฮาก็เลยมาย้อม
ซึ่งว่าจะหื้อมันงามนี่เนาะ หื้อมันงาม เสียมันบ่งาม เป๋นใยสังเคราะห์มัน
ป้ามากี่วันแล้วครับ มาที่นี่กี่วันแล้วครับ
ก่ำลังมาวันนี้วันเดียว
เพิ่งมาวันแรกนะครับ
แต่ว่ามันไปๆ มาๆ
ไปมาๆ นะครับ ครับ วันนี้เอามาย้อมกี่ตัวครับ
วันนี้มาย้อมสามตั๋วเจ้า
สามตัวนะครับ
เจ้า ย้อมสามตั๋ว ตั๋วละ 20 นาทีเนาะ ตี้ว่านั่นน่ะ
ดีนะครับ ดีไหมครับ ดีไหมครับ โครงการนี้ดีไหมครับ
ดีก่ะเจ้า ถ้ามี <laughs> บ่ได้ย้อม ซื้อเสี้ยงสตางค์นักเนาะ
ครับ
เจ้า
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี
คุณป้ามากี่วันแล้วครับ มากี่วันแล้วครับ มาวันนี้ เริ่มวันนี้ อ๋อ
ก่ำลังเริ่ม
อ๋อ เปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆ เนาะ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างครับ มันแบ่งถนนเป็นสองฝั่งเนาะ ฝั่งนู้นที่ กศน. ก็ใช่หมดเลย
10 หมู่บ้านเนาะ ตำบลแก่นท้าว
วันนี้เอามาย้อมกี่ตัวครับ วันนี้เอามาย้อมกี่ตัวครับ
สี่ตั๋วเจ้า
สี่ตัว อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับนี่
นี่ตั๋วที่ อันนี้สามผืน นี่รอบเดียว
อ๋อ รอบละสามผืน
สั้นไปก่อนน่ะ
ราชาแห่งไหนที่มีในนิทาน ที่เด็กๆ เคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงาน หลายสิบปีพ้นผ่าน ยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกราน ปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจักขอตาม ม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
อันนี้ถึงนี่จ้ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เอาผ้ามาย้อมกี่ชิ้นครับ
สองชิ้นค่ะ
สองชิ้นเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อมาจากไหนครับนี่ครับ
จากดอนแก้วค่ะพระนอนขอนแม่ขอนม่วงบ้านพระนอนขอนม่วงค่ะ
พระนอนขอนม่วง
ค่ะ
ครับ คิดยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ ที่กศน.มาช่วยประชาชนย้อมผ้า
อ๋อดีนะคะก็ชาวบ้านเขาจะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ ปกติ เสื้อดำช่วงนี้ราคาก็สูงอะค่ะ บางทีก็200อัพอย่างเงี้ย เราก็ประหยัด ในครัวเรือนเงี้ยค่ะก็มาย้อมเห็นเขามีโครงการนี้ก็ดีค่ะ
แล้วจะไปชวนเพื่อนๆมาด้วยไหมครับหรือว่าชวนมาแล้ว
ชวนแล้วเห็นพี่ที่สำนักงานเข้ามาฝากไว้แล้วนะคะ แต่พอดีว่างกันวันนี้เห็นอาจารย์บอกว่าแวะก็เลยแวะมาช่วยเรามาย้อมด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ